มาเด้อจ้า กล้วยหอมอร่อยอร่อย ก่อนตั้งอัดนะคะ ไปที่ตั้งเวลาแล้วก็ 3x มันจะให้เราตั้งท่าได้ 3 2 1 แอคชั่น อันนี้เป็นกล้วยหอม เปลือกแบบเนี้ยเขาเรียกว่ากล้วยหอมงอมงอม <laughs> กล้วยหอมงอมงอม ไม่ใช่งอมธรรมดานะ งอมงอม แต่รสชาตินะ อร่อย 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 แต่เอาไปทำขนมยิ่งอร่อย ใส่กะทิ ตีๆ ใส่ไข่ เข้าหม้ออบลมร้อน เป็นเค้กที่อร่อยมาก กินแบบนี้ก็อร่อย บ๊ายบาย ไปทำงานก่อน